นอกจากเรื่องของน้ำนะครับกลับมาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บครับกระทรวงสาธารณสุขครับก็รับมือกับโรคไข้หวัดใหญ่ หลังจากที่เดือนกันยายนเดือนเดียวนะครับระบาดหนักป่วยเพิ่มกว่า 100,000 คนครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการเพื่อรับมือสถานการณ์การระบาดรุนแรงโดยเฉพาะสายพันธุ์ A H1N1 และก็ H3N2 นะครับแล้วก็สายพันธุ์ B ที่ระบาดรุนแรงในหลายจังหวัดทำให้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 30 กันยายน 2566 นะครับก็มีจำนวนผู้ป่วยเนี่ยสะสมถึง 248,322 คน แล้วก็เฉพาะเดือนกันยายนเดือนเดียวเนี่ยมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 19,556 คน จึงให้เร่งจัดหาแล้วก็ดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะเนี่ยกลุ่มเสี่ยง 608 โดยล่าสุดนะครับก็ได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองนะครับโดยให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปดูแลการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในโรงเรียนโดยเฉพาะเด็กเล็ก ซึ่งพบว่าสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับเด็กในปัจจุบันก็คืออายุ 6 ขวบขออภัยครับอายุ 6 เดือนถึง 2 ขวบเนี่ยไม่น่าจะเพียงพอครับ
ข้อสั่งการเร่งด่วนครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาเรื่องการขยายอายุการฉีดวัคซีนในเด็กไปถึง 5 ขวบ รวมทั้งอาจขยายระยะเวลาการรณรงค์ฉีดวัคซีนจากเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมของทุกปี ให้ยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากในปีนี้สถานการณ์การระบาดค่อนข้างรุนแรงเพราะฤดูฝนยาวนานขึ้น ส่วนกรณีการขาดแคลนยารักษาไข้หวัดใหญ่นั้นได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเร่งบรรจุยาฟาวิพิราเวียไว้ในบัญชียาหลักแห่งชาติให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อจะได้เป็นทางเลือกในการเป็นยารักษาไข้หวัดใหญ่ภายหลังสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 คลี่คลายลงนั่นเองครับ